ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน สองแสน บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คราวนี้ฝาก สองแสน จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่จากธนาคารออมสินนะครับ นี่เป็นแคมเปญที่เวลาออกบูธธนาคารออมสินจะนำแคมเปญเหล่านี้นะครับ มาจัดโปรกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อใครชื่นชอบ โดยรายละเอียดของบัญชีเงินฝากตัวนี้นะครับ เป็นในรูปแบบของ Step Up นะครับ วันที่ หนึ่งถึงห้าสิบแปด อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ ห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ วันที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ย สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถึงก่อนต่อคิวก่อนมีสิทธิ์ก่อนคิวอาจจะเต็มได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับไปก่อนเวลาที่จะลงทะเบียนนะครับ โดยจำนวนสิทธิ์นะครับ รายละเอียดมีดังนี้ รายละเอียดการจองสิทธิ์นะครับ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ สิทธิ์ ห้าสิบ สิทธิ์ สถานที่ต่อคิวคือด้านข้าง เค เอฟ ซี เวลาลงทะเบียน สิบนาฬิกา สิบ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึง สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จำนวนสิทธิ์ เจ็ดสิบห้า สิทธิ์นะครับ สถานที่ต่อคิวด้านข้าง เค เอฟ ซี เวลาลงทะเบียน สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จำนวนสิทธิ์ เจ็ดสิบห้า สิทธิ์นะครับ สถานที่ต่อคิวด้านข้าง เค เอฟ ซี นะครับ เวลาที่ลงทะเบียน สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ หรือจนกว่าจะครบสิทธิ์ตามจำนวนนั้นนั่นเอง นั่นคือคุณต้องไปก่อนนะ ไม่งั้นนะครับ สิทธิ์อาจจะเต็มได้เพราะคนไปต่อคิวกันเยอะมาก จำกัดสิทธิ์ภายในงาน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ตลอดทั้งงานเท่านั้น เงื่อนไขการเปิดบัญชีแคมเปญนี้ง่ายๆนะครับ หนึ่ง เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝากสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายนะครับ ต้องมีใบจองสิทธิ์นะครับ จากงาน Thailand Smart Money เท่านั้นนะครับ Smart Money อุบลราชธานีครั้งที่ สิบ ระยะเวลาเปิดบัญชี สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จำกัดสิทธิ์ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ตลอดทั้งงานนะครับ และถ้าใครจะเปิดบัญชีภายในงานก็รับไปเลยกระปุกออมสิน gsb Love Earth นะครับ นะ เพราะฉะนั้นใครสนใจลองไปดูภายในงานนะครับ โทรสอบถาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลยนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up มันเป็น step step ไปนะนะครับ เรามาดูกัน วันที่ หนึ่งถึงห้าสิบแปด นะครับ เงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน ห้าสิบแปด วัน ดอกเบี้ยที่รับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกบาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ วันที่ ห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย นะครับ ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สี่สิบสอง วัน ดอกเบี้ยที่รับ หกร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ วันที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ step สูงสุดคือ หก จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยที่รับ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตลอดแคมเปญ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ นั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีให้จ่ายนะครับ เพราะนั้นรับไปเลยนะ เงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ เป็น สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ นั่นเองนะครับ ก่อนจากการแคมเปญนี้นะครับ ไม่ได้ออกมา เอ่อ ในทุกช่วงนะครับ มันจะออกมาช่วงที่ธนาคารออมสินเองไปจัดบูธนะครับ ในงานต่างๆ Thailand Smart Money อะไรเงี้ยนะครับ หรือ Money Expo แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรที่ออกมาณช่วงเวลาที่จัดบูธนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้าง อ้างนู่นอ้างนี่ อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาด ให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับ พยายามอย่าโหลด อย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จัก แม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับ อย่าสแกนใบหน้า สงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ปรึกษาญาติ ปรึกษาพี่น้องนะครับ ปรึกษาลูกก่อนนะ อย่าทำตาม กลโกงนะครับ หลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ พวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวม สวมรอยนะครับ เป็นร้านค้าดังนะครับ หรือคนดัง อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมา มันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าหลงเชื่อนะครับ ให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับ มีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะ เพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วย เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจ มีหมายสารปลอม มีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อ ไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ